ครับคุณผู้ชมช่วงของมุมข่าวเยาวชนครับเดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามความสามารถของเยาวชนนักกีฬายูยิตสูสองพี่น้องนะครับที่มีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาทีมชาติจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากมุมข่าวเยาวชนครับ
ช่วงมุมข่าวเยาวชนวันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับมาดูกีฬาชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ายิวยิตสูครับเป็นกีฬาต่อสู้นะครับซึ่งที่เชียงรายนี้มีพี่น้องคู่หนึ่งนะครับเป็นเด็กเก่งเป็นเยาวชนทีมชาติ ซึ่งต้องบอกว่าฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามจากรายงานกันครับ ทุกวันหลังเลิกเรียนเด็กชายอนากรกาวิชาหรือน้องแตงอายุ สิบสี่ ปี และเด็กชายอาชิตะกาวิชาหรือน้องเตอร์อายุ สิบสาม ปี สองพี่น้องจะต้องมาฝึกซ้อมยูยิตสูที่ราชันยิมเป็นประจำ โดยในแต่ละวันจะต้องใช้เวลาฝึกซ้อมนานกว่า สาม ชั่วโมง ทั้งการฝึกโจมตีด้วยท่ายืน การจับทุ่ม และการล็อกท่าต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของกีฬายูยิตสู กีฬายูยิตสูเป็นกีฬาศิลปะป้องกันตัวที่มีลักษณะพิเศษ โดยแบ่งการแข่งขันเป็น สอง ประเภท คือประเภท fighting หรือต่อสู้ แบ่งออกเป็น สาม ช่วง คือช่วงท่ายืน การจับทุ่ม และการเข้าควบคุมคู่ต่อสู้ และการแข่งขันประเภทนิวาซา หรือการจับคู่ต่อสู้ล็อกตามท่าต่างๆ ซึ่งเป็นกีฬาที่ต้องใช้ทักษะหลายด้านรวมกัน น้องแตงและน้องเตอร์ต่างก็เป็นนักกีฬายูยิตสูทีมชาติไทยที่มีผลการแข่งขันในระดับสากล โดยล่าสุดน้องแตงคว้ารางวัลเหรียญทองแดงประเภท fighting อายุไม่เกิน สิบหก ปี น้ำหนัก ห้าสิบสอง กิโลกรัม จากการแข่งขันยูยิตสูชิงแชมป์เอเชีย ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนน้องเตอร์ได้เหรียญทองประเภท fighting และเหรียญทองแดงในประเภทนิวาซา หรือการจับล็อกในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี น้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัม ในการแข่งขันกีฬายูยิตสูนานาชาติไทยแลนด์โอเพ่นกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งการันตีฝีมือและทักษะความสามารถของพี่น้องทั้งสองได้เป็นอย่างดี สองพี่น้องเล่าว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองคนฝึกกีฬาเทควันโดมาก่อน และเมื่อได้เห็นรุ่นพี่ที่ฝึกกีฬายูยิตสูจึงสนใจ และเริ่มฝึกวิชามานานกว่า สาม ปี โดยสิ่งที่กีฬายูยิตสูแตกต่างกับกีฬาต่อสู้ชนิดอื่นๆ คือต้องวางแผนและฝึกทักษะความคิดตลอดเวลา
เล่นกีฬาแล้วก็ได้ความแข็งแรงแน่นอนครับ ก็จะทำให้ร่างกายนี่มีสุขภาพร่างกายที่ดีครับ สองก็คือ จะได้ทั้งการฝึกความคิดครับ เพราะว่า <laughs> ยูยิตสูเป็นกีฬาที่ แบบว่า ถ้าเกิดว่ามาทางนี้แล้วจะไปทางไหนต่ออย่างเงี้ยครับ ก็จะต้องใช้ความคิดนิดนึง
ก็มัน ได้คิดหลายเรื่องครับว่าจะทำอะไรต่อครับ แล้วก็สามารถป้องกันตัวในชีวิตจริงได้ด้วยครับ
นอกจากการเล่นกีฬายูยิตสูแล้ว พี่น้องแตงและเตอร์ยังเล่นกีฬาฟุตบอล และแบ่งเวลาทั้งการเรียนและการฝึกซ้อม ซึ่งผู้ปกครองของทั้งสองคนต่างให้ความใส่ใจและความสำคัญกับน้องๆทั้งคู่ ทั้งในด้านการศึกษาและการฝึกซ้อมที่เข้มข้นจริงจัง เพื่อให้ทั้งสองคนได้ทำในสิ่งที่ชอบอย่างมีคุณภาพ
ก็เราก็จะแบ่งเวลาชัดเจนนะเช้าก็มาเรียนปกติเนาะเรียนเสร็จตอนเย็นเราจะเรียนพิเศษก่อน เรียนพิเศษเสร็จปุ๊บ มันก็จะถึงเวลาซ้อมประมาณหกโมงครึ่งทุ่มเงี้ยเราก็มาแล้วค่ะซ้อมจนถึงสามทุ่มสามทุ่มครึ่งบ้าง กลับบ้านไปก็แกก็จะทำการบ้านอ่านหนังสืออย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนอนกันประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้มาตลอดค่ะ
หลังจากไปแข่งรู้สึกว่าลูกทำได้ดีครับ เตะต่อยทุ่มครับทำได้ดีก็เลยสนับสนุน ลูกตลอดนะครับก็เขาก็จะซ้อมทุกวันเลยนะครับ ครับตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ แล้วก็เมื่อเขาซ้อมเขาไปแข่งเขาทำได้ดีเขาก็มีความภูมิใจในตัวเองนะครับเราก็สนับสนุนเรื่อยมา
เส้นทางของการเป็นนักกีฬาของทั้งสองพี่น้องแตงและเตอร์ ต้องฝ่าฟันและฝึกฝนด้วยความทุ่มเททั้งเวลาและแรงกายในการฝึกซ้อม จนได้ผลสำเร็จในการแข่งขันรายการต่างๆ แต่ยังคงต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในด้านร่างกายที่ชาวไทยยังมีความเสียเปรียบกับนักกีฬาต่างประเทศ
ก็ตอนนี้ก็ต้องเรื่องของ กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าที่เราต้องต้องฝึกพละกำลังนะครับแล้วก็เทคนิคก็ต้องต้องเพิ่มเติมไปแล้วครับ แต่ก็คือส่วนแรกๆก็คือต้องเห็นก็ต้องคือ ร่างกายเราต้องต้องพัฒนาก็เด็กๆจะเริ่มโตก็ลดนะครับเพราะแต่ที่ต้องไปอีกนิดนึงนะครับเขาถึงจะพัฒนากล้ามเนื้อได้ได้ได้สุดนะครับ
การเล่นกีฬายูยิตสูไม่เพียงแต่ให้ความแข็งแรงทางร่างกาย และเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวเท่านั้น แต่สิ่งที่ทั้งสองพี่น้องได้รับ คือวินัยในการฝึกฝน ทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และความฝันที่มีเป้าหมายในการเล่นกีฬาให้กลายเป็นยอดนักสู้ ทั้งในสนามกีฬาและในสนามชีวิตในอนาคต
ยังจะเล่นยูยิตสูต่อไปครับ เพราะว่าก็ได้ทั้งความแข็งแรงได้ทั้งเรื่องความคิดได้หลายอย่างเลยครับ แล้วก็จะพัฒนาให้ มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ
เขาก็จะมีแมตช์แข่งมาเรื่อยๆครับ เราก็ต้องไปแข่งแล้วก็เก็บ ranking ครับ ถ้าได้ ranking ดีๆ ก็จะได้ไปแข่งครับ
ตอนนี้คะแนนเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังอยู่ที่หนึ่งในประเทศอยู่ครับ
ยอดนักสู้ไม่เพียงแต่ต้องเก่งในการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังต้องเก่งในการจัดสรรเวลาและใช้ชีวิต และควบคุมตนเอง ซึ่งสองพี่น้องแตงและเตอร์ต่างก็พิสูจน์แล้วว่ามีคุณสมบัติครบถ้วน ในการเป็นยอดนักสู้ที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งในอนาคต ได้เห็นความสามารถของน้องแตงและก็น้องเตอร์นะครับสองพี่น้องยอดนักสู้ที่จังหวัดเชียงรายไปแล้วนะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาทั้งฝีไม้ลายมือแล้วก็การตั้งเป้าด้วยว่าจะต้องไปแข่งในระดับโลกให้ได้นะครับ ใครที่สนใจก็เอาใจช่วยน้องทั้งสองคนได้นะครับ ทั้งหมดนี้คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องของกีฬาและก็การแข่งขันที่ทุกคนก็สามารถมามีส่วนร่วมกันได้ครับณัฐวุฒิมหาธรรมมงคลถ่ายภาพธีรพงษ์โลหะวัชระทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงานครับ